สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ หก เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สรุปข่าวของ Bank of England นะคะ เมื่อวานนะคะก็มีการประชุมนโยบายทางด้านการเงิน แล้วก็ตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งทุกอย่างนะคะตรงกับตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เลยนะคะ ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาตรการ คิว อี เนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ไว้ที่ระดับ แปดจุดเก้าห้า แสนล้านปอนด์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามองว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะคะ แล้วก็เพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็อยากจะคงทุกอย่างไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ทีนี้ส่วนที่เพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นการแผนการปรับลด คิว อี นะคะ ซึ่ง บี โอ อี เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะปรับลด คิว อี เมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายแตะที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ยัง ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ก็คือยังไม่เพิ่มนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือ เขาจะไม่นำรายได้จากพันธบัตรรัฐบาลอังกฤษที่ครบกำหนดอายุกลับมาลงทุนใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ บี โอ อี เนี่ยจะเริ่มขายพันธบัตรที่ถือครองอยู่ออกไปเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายแตะที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในแถลงการณ์ของ บี โอ อี นะคะ ก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นนะคะ ขณะที่เศรษฐกิจอังกฤษฟื้นตัวจากการ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วทั้งนี้เนี่ย บี โอ อี ได้ปรับเพิ่มมาตรปรับเพิ่มประมาณการดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคสู่ระดับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สี่ ของปี สองห้าหกสี่ นะคะ แล้วก็ และไตรมาส หนึ่ง ของปี สองห้าหกห้า สูงกว่าระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประมาณการไว้ในเดือนพฤษภาคมนะคะ พูดง่ายๆคือปรับปรับคาดการณ์เงินเฟ้อว่าจะสูงขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโดยสรุปนะ เมื่อวานเนี่ยก็ไม่ผิดโผนะคะ ตามคาดก็ทำให้กราฟ อ่า จี ยู อ่า จี บี พี คู่กับ อ่า ยู เอส ดี ดอลลาร์นะคะ ก็ไม่ได้ผันผวนมากค่ะ เมื่อวานก็วิ่งอยู่แค่ประมาณ อ่า ถ้านับจาก ไฮ ถึง โล ก็ประมาณแค่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม จุดนะคะ เพราะว่าข่าวเนี่ยไม่ได้ผิดจากที่คาดการไว้นะคะ แล้วก็อีกข่าวนึงนะคะ ที่เป็นข่าวนอกตารางที่นิ้วนำมานะคะ จะเป็นเรื่อง อ่า ตัวเลขการขาดดุลการค้าของสหรัฐนะคะ ก็สำนักข่าว เอ พี นะคะ รายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐนะคะ บอก บอกว่า อ่า แถลงการจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะ บอกว่ายอดขาดดุลการค้าของสหรัฐในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์นะคะ สูงขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในเดือนพฤษภาคมก่อนหน้านะคะ แล้วก็ตัวเลขขาดดุลในเดือนมิถุนายนยังลบสถิติการขาดดุลสูงสุดเดิมที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวเลขที่สูงสุดเนี่ยคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะแต่ว่ามิถุนาเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน กับอีกเจ็ดร้อยล้านนะคะค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในในเดือนมิถุนายนเนี่ยการส่งออกของสหรัฐเนี่ยสูงขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนนำเข้าเนี่ยสูงขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เลยทำให้ตัวเลขขาดดุลสะสมเนี่ยในระยะหกเดือนแรกของปีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด สี่แสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะคะก็ค่อนข้างสูงนะคะสูงขึ้นถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากตัวเลขขาดดุลเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะก็ซึ่งจริงๆแล้วปีที่แล้วก็อาจจะ ฐานต่ำด้วยนะคะเศรษฐกิจอาจจะไม่ไม่ดีนะคะก็เลยทำให้ตัวเลขมันมันสูงขึ้นด้วยนะคะซึ่งเป็นช่วงที่การนำเข้าเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังฟื้นตัวในอัตรารวดเร็วกว่าทุกประเทศนะคะก็เลยอาจจะทำให้ตัวเลขการนำเข้าสินค้าของสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะจริงๆเนี่ยก็เป็นข่าวที่รายงานออกมาว่าให้เราดูตัวเลขเศรษฐกิจไว้ไว้ก่อนนะคะก็แต่ว่ายังไม่สามารถตัดสินใจจากข้อมูลนี้ได้นะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยดีขึ้นหรือฟื้นตัวในระยะยาวดีหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้นำเข้าก็สูงขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวการบริโภคเริ่มขยายขึ้นนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวตามตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะเช้านี้เวลาหกโมงครึ่งนะคะก็มีการ ออกมากล่าวของ ประธานธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะแล้วก็มีการออก ออกรายงานนะคะเกี่ยวกับนโยบายทางด้านการเงินต่างๆออกมานะคะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่าสรุปให้ฟังนะคะว่าธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางด้านการเงินอย่างไรนะคะส่วนข่าวสำคัญวันนี้นะคะจะอยู่ที่ช่วง หกโมงสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ หกโมงสิบห้า เนี่ยจะมีการออกมากล่าวของคณะกรรมการธนาคารกลางอังกฤษนะคะแล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งจะมีประกาศตัวเลข employment change นะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานของประเทศแคนาดาแล้วก็อัตราการว่างงานด้วยนะคะการเปลี่ยนแปลงของการจ้างงานนะคะคาดว่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะคะส่วนอัตราการว่างงานจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คิดว่าลดลงเล็กน้อยนะคะส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศข่าวพร้อมกันเลยนะคะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็เป็นข่าวสำคัญมากๆเลยนะคะก็คือข่าว non farm employment นะคะก็ non farm นะคะของอเมริกาก็คาดการไว้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตำแหน่งนะคะคาดการณ์ว่าจะเพิ่มกว่าเดือนที่แล้วมาเล็กน้อย เล็กน้อยนะคะแล้วข้อข่าวที่ประกาศพร้อมกันก็จะเป็นเรื่องตัวเลข unemployment rate นะคะก็คืออัตราการว่างงานนะคะคาดว่าอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะลดต่ำลงด้วยนะคะอันถ้าตัวเลขเนี่ยประกาศตรงตามกับที่คาดการไว้นะคะก็ถือว่าตลาดแรงงานของอเมริกาฟื้นตัวได้ดีนะคะแล้วก็จะมี average earning อ่า early earning ด้วยนะคะก็คืออ่าผลตอบแทนรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะคะก็คาดการไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยังมีตัวเลขอ่าการประกาศ พี เอ็ม ไอ นะคะดัชนีผู้จัดการ ฝ่ายซื้อจากสถาบัน ไอวี่ เวลา สามทุ่มด้วยนะคะ แต่ว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งทุ่มครึ่งข่าว Non-Farm นะคะ ซึ่งทาง ATFX ของเราเนี่ยก็เชิญออมหมีมานะคะ ออมหมีเนี่ยเขาก็จะมาวิเคราะห์ข่าวแล้วก็เทรดสดๆไปพร้อมกันนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากเข้าร่วมสัมมนานะคะ ก็สามารถทักเจ้าหน้าที่ ของเรานะคะ ที่ดูแลท่านอยู่นะคะ เพื่อแจ้งในการลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนา Non-Farm ได้นะคะ แล้วก็ Non-Farm เนี่ยจะเริ่มเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะ วันนี้ก็รีบทักลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะได้มาเทรดสดๆไปพร้อมกับออมีนะคะ ก็เปิดบัญชีมาเติมเงินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปิดพอร์ตทำทุกอย่างโหลดโปรแกรม เอ็ม พี โฟร์ เตรียมพร้อมนะคะ จะได้เทรดสดๆไปพร้อมกับออมีนะคะ สำหรับข่าวอื่นๆ แล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งผมนะก็จะมา สรุปนะที่คุณฟิลิปลอนะครับกล่าวเมื่อเช้านี้เนาะตอนช่วงหกโมงครึ่งของบ้านเรานะครับเขาพูด รวมๆครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับเขาบอกว่าในเดือนมิถุนายนนะครับอัตราการว่างงานลดลงมาเหลือ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตัว คณะกรรมการนะพิจารณาจากสถานการณ์ต่างๆแล้วนะครับแล้วเขาก็คาดการณ์ในเรื่องของตัว จี ดี พี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะเขาจะมองไปในเรื่องของปี สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับว่า จี ดี พี นะน่าจะโตขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป้าหมายเป้าหมาย ที่เขาวางไว้จริงๆแล้วโตแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะแล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะจะให้โต หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่ก็เป็น ตัวที่เขาออกมาสรุปนะคาดคาดการณ์ จี ดี พี อันแรกเนาะอันที่สองก็จะเป็นอัตราการว่างงานที่ลดลงมานะเหลือแค่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้มีเรื่องต่อไปที่ยังที่ยังถูกพูดถึงอยู่ครับก็คือตัวโควิดนะสายพันธุ์เดลต้าที่ตอนนี้ระบาดหนักมากโดยเฉพาะรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับก็เขาออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าจะส่งผลจะส่งผลต่อ ต่อการเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับทีนี้สำหรับเรื่องของ อัตราเงินเฟ้อครับเขามองว่าน่าจะอยู่ที่ นะครับน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นคาดการณ์สำหรับอัตราเงินเฟ้อนะแปลว่าอัตราเงินเฟ้อในออสเตรเลียตอนนี้นะครับยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ มีในเรื่องของการลดนะการลดการโครงการนะครับเข้าไปซื้อพันธบัตรของรัฐบาลนะซึ่งโครงการนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่ เมื่อไม่นานมานี้ครับทางคณะกรรมการของธนาคารกลางออสเตรเลียครับได้ตัดสินใจนะว่าจะซื้อนะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจาก ห้าพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับต่อสัปดาห์นะครับลดลงมาเหลือ สี่พัน ล้าน ออสเตรเลียนดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะครับ โดยที่จะซื้อไปนะครับจนถึงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามข่าวนะเป็นผลการประชุมใน เมื่อเมื่อเมื่อเร็วๆนี้นะครับผ่านมาไม่นานนี้เองนะทำให้ค่าเงินออสเตรเลียนดอลลาร์นะแข็งค่าขึ้นทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นที่เขาออกมากล่าวสรุปไว้นะครับโดย โดยทั่วไปนะก็จะก็จะมีในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจทั่วไปนะแล้วก็สิ่งที่คณะกรรมการ ธนาคารกลางตัดสินใจไปแล้วนะครับนะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับบทพูดนะผมก็สรุปมาคร่าวๆผมจับแต่ประเด็นที่ ที่มันเป็นในเรื่องของตัวเลขนะเพราะว่าในเนี้ยน้ำค่อนข้างเยอะนะครับแกก็จะพูดว่าเศรษฐกิจดูดีนะแต่ว่าเป็นนู่นนี่นั่นนะครับนี่ผมผมสรุปในหัวข้อสำคัญมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรามาสรุปตัวปัจจัยน้ำมันนะเรามาดูน้ำมันกันก่อนนะว่าน้ำมันในช่วงที่ผ่านมานะครับเนี่ยครับน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาคือ ราคาตกลงมามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Brent หรือว่า ดับเบิลยู ที ไอ นะครับตกจากเจ็ดสิบสามนะเจ็ดสิบสามเหรียญต่อบาร์เรลนะครับลงมาเหลือแค่หกสิบเจ็ดเองนะครับลงมาหกเหรียญโดยในระยะเวลาที่รวดเร็วมากๆนะครับสาเหตุนะ investing dot com นะสรุปไว้ประมาณนี้ครับคือ สรุปไว้ว่า ประเทศจีนครับนะอัตราการอัตราการเติบโตของกิจกรรม ในด้านอุตสาหกรรมของประเทศของประเทศจีนนะครับมันลดลงครับในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับในหนึ่งปีที่อัตราการเติบโตในภาคของโรงงานในประเทศจีนเนี่ยหดตัวลงนะครับมันเลยสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนใน ที่ลงทุนอยู่ในประเทศจีนนะครับนะทำให้ ทำให้เกิดการชะงักลงนะครับอ่าเลยทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันในประเทศจีนเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับอันที่สองคือสหรัฐอเมริกาครับเนี่ยข้อสองคือสหรัฐสหรัฐอเมริกานะตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ นะหรือว่า Purchase เอ่อ Purchasing นะครับ Manager Index นะครับตัวดัชนีเอ่อผู้จัดการฝ่ายซื้อนะครับในเดือนกรกฎาคมหรือว่า ไอ เอส เอ็ม ของอเมริกาลดลงด้วยนะครับสาเหตุหลักๆนะครับมาจากวัสดุก่อสร้างที่ขาดแคลนนะครับแล้วก็สภาวะเงินเฟ้อนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเลยทำให้มันเลยทำให้ วัสดุก่อสร้างขาดแคลนด้วยมันเลยทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันภายในสหรัฐอเมริกาลดลงนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันร่วงลงนะครับอีกอันนึงคือปริมาณน้ำมันดิบคงคลังนะครับจาก อี ไอ เอ นะครับมี ตัวเลขออกมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วตัวเลขออกมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับออกมาว่ามีน้ำมันดิบคงคลังเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าแก๊สโซลีนนะครับ ถูก ถูกใช้ออกไปเยอะขึ้นนะแก๊สโซลีนเนี่ย มีการสต็อกน้อยลงนะครับแต่ว่าน้ำมันดิบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่านั่นหมายถึงว่า ความต้องการการในการใช้น้ำมันนะครับความต้องการในการใช้น้ำมันมันลดน้อยลงนั่นเองเขาถึงเอาน้ำมันแก๊สโซลีนไป เอาไปขายก่อนนะครับแล้วทำให้ตัวน้ำมันดิบเนี่ยไม่ถูกกลั่น เพื่อเอามาเติมสต็อกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมันเลยเป็นหนึ่งในเหตุผลนะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ราคาน้ำมันอาจจะร่วงลงนะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือเหตุผลที่ตัวสต็อกสต็อกน้ำมันแก๊สแก๊สโซลีนลดน้อยลงเนี่ยเหตุผลคือ การส่งออกนะฮะการส่งออกน้ำมันดิบเนี่ย มันลดน้อยลงด้วยนะครับเมื่อการส่งออกน้ำมันดิบของอเมริกาเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับ มันเลยอนุมานได้นะอนุมานได้นะครับว่า ความต้องการบริโภคน้ำมันทั่วโลกมันลดลงไปด้วยหรือเปล่านะครับก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันลดน้อยลงนั่นเองนะครับข้อที่สามนะข้อที่สามเลยนะครับก็คือในส่วนของ โอเปก แล้วก็ OPEC Plus นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า โอเปก แล้วก็ OPEC Plus เนี่ยเขาตกลงกันไว้นะครับว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตเดือนละ สี่แสน บาร์เรลนะครับยาวไปจนถึงปี ปี สองพันยี่สิบสองนะฮะเดือนเมษายนนะครับจนกว่าจะครบสองล้านนะครับก็เลยทำให้ นักลงทุนที่ถือข้างน้ำมันหรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำมันอยู่นะค่อนข้างกังวลครับว่า โอเปก เนี่ยเดินหน้าเพิ่มกำลังการผลิตโดยที่ไม่สนใจสภาวะโควิดหรือว่าสภาวะเศรษฐกิจในโลกเลยนะครับตอนนี้ก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันร่วงลงมานะครับอันที่สี่คืออินเดียนะครับ อินเดียนะครับยังคง ยังคงระบุเอ่อยังคงนำเข้าน้ำมันนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับอินเดียนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้น หกแสนสี่หมื่นหกพัน บาร์เรลนะครับ อ่าสิ่ง หกแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับบาร์เรลต่อวันนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องนักลงทุนก็เลยต้องจับตามองตลาดน้ำมันในอินเดียด้วยนะครับถึงแม้ว่าอินเดียจะเคยขึ้นชื่อว่าประเทศที่มีคนติดเชื้อโควิดมากที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงยังสูงอยู่นะครับต้องดูว่าถ้าหากว่า อ่าอินเดียนะยังยังคงบริโภค เชื้อเพลิงนะครับในในปริมาณเท่าเดิมนะก็อาจจะไม่ส่งผลมากนักนะครับที่จะทำให้น้ำราคาน้ำมันตกลงไปมากกว่านี้นะครับ อ่าโอเคนี่ก็ เป็นสี่ปัจจัยนะที่เขาคาดการณ์นะครับว่าน่าจะส่งผลกับน้ำมันนะในช่วงในในช่วงนี้นะครับทีนี้เรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ แน่นอนว่าวันนี้มีข่าวสำคัญนะครับ มีข่าวสำคัญมากๆเลยก็คือเป็น non-farm นะครับเป็น non-farm แล้วตัวเลขออกมานะครับคาดว่าน่าจะส่งผลดีกับค่าเงินดอลลาร์นะเพราะนั้นเนี่ยผมจะวิเคราะห์โดยที่ bias ไปทางที่ dollar index แข็งค่าขึ้นมาละกันนะครับถ้าเกิดว่า dollar index แข็งค่าขึ้นมาตัวที่น่าสนใจนะตัวแรกเลยทองคำครับ ทองคำเนี่ยจริงๆแล้ว เกิด action มาตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับตั้งแต่ตัวเลข ไอ เอส เอ็ม แล้วก็ตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับขึ้นมา test high นะที่หนึ่งแปดสองเก้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มีแนวรับอยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าสี่โดยประมาณนะครับคิดว่านะถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับราคาตัวเลขต่างๆส่งผลดีกับดอลลาร์นะครับ อาจจะทำให้ราคาทองทองเนี่ยนะครับลงมา test low นะครับ เด้งขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ลงไปต่อนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราจะสามารถกดเทรดได้ก็คือจังหวะจังหวะเด้งครับนะฮะต้องรอให้ราคาลงมาแตะแถวๆนี้ก่อนนะครับประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะครับแล้วราคามันเด้งขึ้นมานะถ้าเกิดประจวบเหมาะกับช่วงที่เป็น Non-Farm พอดีหรือว่าประมาณทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับแล้วราคามันพยายามจะร่วงลงมาเราจะเทรด breakout ลงมานะครับหรือว่าเทรดจังหวะที่มันย่อขึ้นนะครับเลือกเอานะครับถ้าเทรดจังหวะที่มันย่อขึ้นแล้วแล้วช่วงมันใกล้กับช่วง Non-Farm ต้องไปลุ้นเอาครับว่า Non-Farm ออกมามันจะดีดขึ้นหรือว่าดีดลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคามันดีดขึ้นไปก่อนเสร็จแล้วช่วง Non-Farm ราคามันพยายามดีดลงมาแล้วพยายามจะ breakout ลงนะครับเราสามารถ follow ได้นะครับเป็นเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ โอเคนี่สำหรับทองคำนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจผมยังคงมองเป็นสวิสฟรังนะครับสวิสฟรังเนี่ย ขึ้นมาทำ high เรื่อยๆนะครับทำ new high เรื่อยๆเนาะ เรียกได้ว่าเป็น sideway up แล้วกันนะครับเป็น sideway up ช่วงวันพุธก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับช่วงวันพุธเหตุการณ์เดียวกับทองคำเลยนะครับช่วงวันพุธดูดีดอลลาร์ index ก็แข็งค่าขึ้นนะครับนะครับมาจาก เอ ดี พี Non-Farm นะ ไอ เอส เอ็ม นะครับแล้วก็มี สมาชิกของเฟดนะออกมาสนับสนุนการทำ คิว อี Taper นะครับเลยทำให้ตอนนี้นะครับดอลลาร์สวิสฟรังนะครับพยายามปรับตัวเป็นขาขึ้นอยู่นะครับจะเอื่อยๆหน่อยนะครับจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนทองนะแต่ว่าเป็นจังหวะที่ดีในการกดเทรดนะเพราะว่าราคาเพิ่ง อ่า break high มานิดหน่อยมา break high ขึ้นมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ ที พี ของเรานะครับ ที พี ของเราอาจจะใช้ตัวเส้น Fibo นะครับเป็นเป็นจังหวะเป็นตัว ที พี ได้นะครับห้าสิบก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ pip นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Non-Farm วันนี้มันเอฟเฟกมันรุนแรงนะครับ อาจจะเกินอาจจะเกิน Fibo ห้าสิบ ขึ้นไปได้นะ มาถึง Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ประมาณ หกสิบ pip นะ อันนี้มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ฝากไว้ สอง ตัวนะครับ ดอลลาร์สวิสฟรังนะ แล้วก็ทองคำนะครับ เดี๋ยวสำหรับรายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ